กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะพวกผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับวันนี้ครับอยู่ที่เกม Mech Arena ครับผมก็บรรยากาศประมาณ Walking War Robot นั่นแหละครับแต่ว่ากราฟิกมันจะออกแนวแบบการ์ตูนมากกว่านะครับก็เวลาเล่นมันก็มีหลายโหมดนะแต่ว่าช่วงแรกที่เราจะเล่นเนี่ยจะเป็นแบบยึดจุดแล้วก็ทำลายฝ่ายตรงข้ามให้หมดนะครับหุ่นยนต์ก็มีค่อนข้างหลากหลายปืนก็ติดได้2กระบอกซึ่งอยู่ที่ว่าเราจะติดกระบอกอะไรซ้ายขวาไม่เหมือนกันด้วยนะไม่เหมือนกันด้วยมันอยู่ที่เราครับว่าจะติดอะไรมาและเวลา reload นะครับมันก็จะมีการ reload ทีละข้างนะคือมันแล้วแต่เราอะว่าเราจะ reload พร้อมกันหรือว่าจะ reload ทีละข้างก็ทำได้เพราะฉะนั้นก็อันนี้อาจจะต้องแบบว่าพึ่งกลยุทธ์นิดนึงนะฮะอาจจะแอบหลังกำแพงหรือว่าหุ่นบางตัวกระโดดได้อะไรเงี้ยก็กระโดดขึ้นที่สูงเพื่อที่จะสร้างความได้เปรียบหรือเสียเปรียบก็ไม่รู้นะอันนี้คือเราจะต้องดูสถานการณ์ด้วยนะฮะ ยึดจุดกันครับผม ดูด้านบนได้นะครับว่าตอนนี้ฝ่ายเราเนี่ยกับฝ่ายศัตรูใครยึดจุดตรงไหนไปแล้วบ้างนะครับแล้วก็ศัตรูเนี่ยตายหมดหรือยังคือหุ่นยนต์เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวไงครับคือแต่ละคนมันจะมีหุ่นยนต์อย่างน้อย2ตัวก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านผู้ชมเนี่ยมาเล่นนานหรือยังถ้าเกิดมาเล่นนานแล้วก็อาจจะมี3ตัวถ้าเพิ่งมาเล่นก็จะมีตัวเดียวอะไรเงี้ย ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับแนวหุ่นยนต์ยิงกัน 5v5 นะครับใครสนใจก็จัดไปได้เลยนะฮะ สำหรับหุ่นยนต์ที่ผมเอามาครับเขาจะมีความว่องไวครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัวแดงตัวเนี้ยมันกระโดดได้นะตัวแดงๆตัวเล็กเนี่ยมันกระโดดได้ นะก็คือมันจะมีไอตัว skill อยู่ด้านขวานะครับเห็นไหมผมกดเสร็จปุ๊บก็มี cooldown นะครับอันนี้ก็จะวิ่งเร็วอะไรอย่างนี้ แล้วก็การยิงครับมันแยกกระบอกปืนได้นะอย่างดูเนี่ยเห็นไหมยิงแยกกระบอกปืนได้นะอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบกันแล้วกันเนาะว่าเราจะยังไงโหตัวนี้มากับโล่เลยครับผมสายแทง เฮ้ยผมต้องยืนหลังโล่ดิไอ้นี่มัน reload อยู่แน่เลย <laughs> มัน reload อยู่มันเลยแบบว่าทำอะไรผมไม่ได้ ไปวิ่งไปดูต่อครับ ศัตรูเยอะเหลือเกินนะฮะ ก็อย่างที่บอกนะครับว่ามันอาจจะมีคนละ 2-3 ตัวครับตายแล้วมันก็เลือกหุ่นอีกตัวหนึ่งมา ดูเหมือนว่าผมจะได้เปรียบนะครับแต้มบอกว่าตอนนี้ผมมี60คะแนนแล้วก็ต้องยึดจุดเยอะๆครับผมให้มันผลิตคะแนน นี่แน่แตกไปรู้สึกตัวเมื่อกี้จะมีเกราะด้วยนะ ยิงแล้วมันยังไม่เข้าเลือดโดยตรงครับเข้าเกราะก่อน แล้วนี่ตัวอะไรเนี่ยตัวฮิวปะเนี่ย <laughs> ตัวฮิวปะเนี่ยมีโดรนมาด้วยอันนี้เลเซอร์โอ้โห ศัตรูมันใกล้หมดแล้วมั้งดูจากด้านบนเนี่ยศัตรูแตกเกือบหมดแล้วครับเหลือแค่2คนนะฮะ นี่เนี่ยแตกครับผม เหลือคนสุดท้ายละนี่ เกมนี้มันก็ดีอย่างหนึ่งนะตรงที่มันบอกครับว่าศัตรูอยู่ตรงไหนบ้างครับ จ้าเอตัวนี้มีเกาะด้วย โหยิงไม่โดน เรียบร้อยครับผม จะสู้พลังแห่งมิตรภาพได้ยังไงใช่ไหมนี่เรียบร้อยครับบรรยากาศการเล่นก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม เล่นเสร็จแล้วเราจะได้อะไรแน่นอนครับเราจะได้รับมาเป็นพวกเงินเอยอะไรเอยแล้วก็ตัวนี้ครับจะเป็นกล่องเห็นไหมครับถ้าเกิดว่าเราสะสมครบตามที่กำหนดก็มาเปิดกล่องได้ซึ่งในนี้มันก็จะมีทรัพยากรต่างๆเช่นเงินแล้วก็พวกเศษของหุ่นเศษของอุปกรณ์อะไรเงี้ยครับคือไอเกมเนี้ยมันสามารถอัปเกรดพวกหุ่นกับอุปกรณ์ได้ด้วยนะอันนี้ก็คือจะเป็นรางวัลนั่นเองครับแล้วก็จะมีพวกรางวัลแบบ login อะไรเงี้ยคือเยอะเหมือนกันนะคือแจกค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็ลองไปรับดูกันแล้วกันเห็นมันขึ้นเครื่องหมายตกใจหรือว่าแดงๆเนี่ยลองเข้าไปดูนะครับจะมีหลายส่วนที่รับรางวัลฟรีได้นะฮะแล้วก็จะเห็นว่าหุ่นยนต์เนี่ยเดี๋ยวหลังๆไม่ได้มีแค่3ตัวด้วยนะมี5ตัวนะครับตอนแรกผมดูไม่ดีเองมีได้ถึงสุด5ตัวนะครับแต่ว่าช่วงแรกเรามีหุ่นแค่2ตัวนี้ไงเกมมันแจกมานะครับอาจจะต้องแบบไปซื้อเพิ่มเติมที่ร้านค้าอะไรเงี้ยก็จะมีเหมือนกันนะครับก็มีขายเป็นเงินด้วยแล้วก็จะเห็นว่ามีขายเป็นเงินในเกมด้วยนะครับอันนี้ก็ลองดูกันแล้วกันครับใครอยากจะเทพไวหน่อยก็อาจจะต้องเติมเงินอะไรงี้นะ โอเคทีนี้คำถามต่อมาคือแล้วเราเล่นกับเพื่อนได้ไหมได้นะครับก็คือไอตัวโหมดของการ Battle นะครับด้านขวาล่างเดี๋ยวเล่นไปสักพักหนึ่งมันจะมีโหมดอื่นด้วยอย่างเช่นอย่างนี้ครับ Custom Match Custom Match เนี่ยก็คือจะเป็นการสร้างห้องแล้วก็ให้คนอื่นเนี่ยเข้ามาจอยแต่มีเงื่อนไขว่าเราจะต้องเล่นเก็บ EXP เนี่ยให้ได้เยอะๆก่อนพูดง่ายๆคือไอเกมเนี่ยเวลาเราลงไปเนี่ยเราจะรับ EXP ใช่ไหมครับและ EXP เนี่ยมันจะส่งผลต่อ ranking ของเราก็คือ EXP เรายิ่งเยอะเนี่ยเราก็จะยิ่งเปิดโหมดได้เยอะขึ้นนะครับอย่างเช่นนั้นที่บอกนี่คือเล่นกับเพื่อนสร้างห้องคนหนึ่งนะครับแล้วก็ให้ที่เหลือเนี่ยจอยเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับ Quick Match เนี่ยจะเห็นว่ามันก็จะมีโหมดแบบ 5v5 Deathmatch ด้วยแล้วก็มี 2v2 Deathmatch ด้วยนะครับก็เรียกได้ว่ามีโหมดค่อนข้างหลากหลายเห็นไหมแต่ว่าจะต้องเล่นไปไกลในระดับหนึ่งก่อนนะครับโอเคทีนี้นะฮะเรื่องของเพื่อนเนี่ยเราอยากจะ add กันก็คือ add ตรงนี้ได้เลยนะครับด้านบนตรงนี้ ก็เขาจะแนะนำให้เรา sync กับ Facebook นะครับจะได้รับเงิน cash เพิ่มเติมอันนี้ก็แล้วแต่กันละกันเนาะถ้าเกิดเราอยากจะหาเพื่อนก็ด้านบนครับนี่ไง search ได้เลยใส่ ID ของเพื่อนเข้าไปนะครับซึ่ง ID ของเราก็อยู่ตรงนี้อยู่แล้วเห็นไหม ก็แลกกับเพื่อนได้เรียบร้อยแล้วก็ส่งหากันได้เลยนะครับเสร็จแล้วก็มาดูตรงนี้ครับ invitation ว่ามีใคร add มาหาเราหรือว่าเรา add ไปหาใครแล้วเขายังไม่รับบ้างเท่านั้นเองนะครับก็จะอยู่ตรงนี้แล้วก็ถ้าเกิดเราชวนเพื่อนมาเล่นเนี่ยมันจะมีโค้ดไอ้นี่เลยนะ referral code นะก็สามารถที่จะชวนเพื่อนมาเล่นได้ด้วยแล้วเราจะได้รับเงิน cash ด้วยนะครับอันนี้ก็ลองดูกันละกันเนาะ ส่วนเรื่องของการอัปเกรดหุ่นทั้งหลายแหล่จะอยู่บริเวณด้านซ้ายล่างตรงนี้นะครับก็คือตรง inventory อันนี้คือหุ่นยนต์ที่เรามีนะครับมันจะมีเลเวลบอกเห็นไหมอย่างอันเนี้ยเรายังไม่สามารถที่จะหาได้เพราะว่าค่าประสบการณ์ของ ID เราเนี่ยยังไม่ถึง นะครับแล้วก็ถ้าเกิดอัปเกรดได้เนี่ยมันก็จะขึ้นจุดแดงๆบอกเลยนะครับอย่างตัวเนี้ยผมยังเก็บไอตัวเศษไม่ครบต้องไปเล่นก่อนแล้วเปิดกล่อง หรือไปซื้อก็ได้ในร้านค้าตามที่เราเห็น นั่นแหละแล้วก็สามารถที่จะมาอัปเกรดได้บริเวณด้านขวาล่างเห็นไหมครับมันก็จะมีบอกคำว่าอะไรจะดีขึ้นนะอย่างเช่น HP ดีขึ้นนะความเร็วมากขึ้น skill cooldown แบบอะไรเงี้ยก็คือจะมีการบอกนะครับแล้วก็จะให้ดูอีกอันนึงคือตรงนี้ครับ energy capacity นะฮะอันนี้ก็คือจะเป็นตัวของพลังงานที่เราจะทำการติดตั้งพวกอาวุธให้กับหุ่นยนต์นั่นเองนะครับซึ่งเราสามารถเปลี่ยนได้ที่ตัวของรูปหุ่นยนต์ของเราเลยนะครับที่หน้าล็อบบี้เราคลิกเข้าไปได้เลยนะครับแล้วดูด้านซ้ายเห็นไหมครับมันจะมี weapon 1 weapon 2เห็นไหมครับท่านผู้ชมสามารถเปลี่ยนได้นะแต่หุ่นเนี่ยมันจะไม่สามารถใส่อุปกรณ์ได้ทุกชนิดอย่างเช่นไอหุ่นตัวเนี้ยมันจะเน้นปืน Gatling ก็คือปืนยิงรัวๆปิ้ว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 อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นไอหุ่นสีแดงเนี่ยมันจะเน้นตัวของ rocket ด้วยนะครับแล้วก็มีปืนยิงอัตโนมัติแบบนี้เห็นไหมครับเนี่ยนะ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันใส่อุปกรณ์ได้ไม่เท่ากัน และไอ้จำค่า capacity ได้ใช่ไหมครับก็คือพลังงานนี่แหละ มันก็จะสามารถที่จะติดตั้งให้กับหุ่นยนต์ได้ไม่เท่ากัน อย่างเช่นตัวเนี้ยมี energy 4 นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาอาวุธที่มันมี energy ไม่เกิน 4แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมจะติดอันนี้นะ ติดได้ครับ แต่ติดได้กระบอกเดียว ปืนอีกข้างหนึ่งเราก็ติดไม่ได้แล้วไง เพราะว่าพลังงานเกินนั่นเอง เข้าใจไหม ส่วนอันนี้ติดไม่ได้เลยนะครับ ติดไม่ได้เลย แล้วจะทำไงให้มันติดได้ก็เราจะต้องไปอัปเกรดหุ่นก่อนไง ให้สักระดับหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวมันจะมีการเพิ่มตัวของ energy ขึ้นมาด้วย เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องพิจารณากันดีๆนะครับ ใส่ปืนให้เหมาะสมนะฮะ ก็คือแต่ละปืนมันจะมีข้อจำกัดแตกต่างกันอ่ะ อย่าง Gatling ก็คืออาจจะเบาหน่อย แต่ว่ายิงได้รัวกระสุนเยอะอะไรเงี้ย ส่วนถ้าเกิดเป็น rocket นะครับ ก็คือตัวของจรวดจะยิงแรง reload นานอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็กระสุนน้อยมันก็จะมีอะไรแบบนั้นนะครับ ก็ต้องไปศึกษากันเพิ่มเติมนะฮะนี่ก็คือจะเป็นคร่าวๆของเกมนี้นะครับ ก็ใครที่ชอบแนวหุ่นยนต์ยิงกัน แล้วก็กราฟิกดูแบบการ์ตูนการ์ตูนหน่อยอ่ะ เกมนี้ก็โอเคเลยนะครับ ทีนี้ก่อนจากลากันไปเดี๋ยวเราไปดู setting หรือ option กันดีกว่านะครับ ซึ่งมันจะอยู่ด้านซ้ายบนหน้าที่รูปของเราเลย เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ให้ท่านผู้ชมดูด้านซ้ายครับ นี่ไงเห็นไหม setting นี่ก็จะมีการปรับภาษา ซึ่งผมหาแล้วไม่มีภาษาไทยในขณะนี้นะครับ ก็มีแค่อังกฤษญี่ปุ่นเกาหลีนู่นนั่นนี่ แล้วก็จะมีตัวของการแจ้งเตือนนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เรา แล้วก็ FPS แล้วก็ Ping Indicator ต้องการที่จะให้แสดง FPS หรือ Ping ที่หน้าจอเลยไหมอะไรเงี้ยจะเปิดสั่นไหมกราฟิกเป็นยังไงนะครับ FPS เท่าไหร่ แสดงเงาไหมอันนี้ก็ต้องมาปรับกันเองขึ้นอยู่กับมือถือท่านผู้ชมว่าไหวแค่ไหน แล้วก็อีกอันหนึงคือเป็น Control นะครับ ก็คือเราอยากจะปรับไอตัวหน้าจอของเราเป็นอย่างไรนะครับ เช่น Crosshair ใช่ไหมอาจจะเป็นจุดจะเป็นเป้าอะไรเงี้ยอันนี้ก็แล้วแต่เรานะฮะ แล้วก็มีตัวนี้ด้วย Targeting Assist System คือไอเกมเนี่ยจริงๆมันจะมีระบบล็อกเป้าด้วยนะก็ถ้าเกิดหาไม่เจอเนี่ยเดี๋ยวเกมมันสอนเองอ่ะมันไม่ได้ยากอะไรนะครับ ก็จะล็อกแบบไหนนะครับผมก็ชอบล็อกแบบนี้ใหญ่ๆดีอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็การ reload ครับ เนื่องจากตามที่ท่านผู้ชมเห็นน่ะคือเกมเนี่ยมัน reload แยกปืนกัน ก็คือแล้วแต่ท่านผู้ชมจะ reload กระบอกไหนทำได้แล้วก็สามารถเปลี่ยนการ reload เนี่ยโดยการเปลี่ยนจากการแตะเป็นการสไลด์ขึ้นที่ปุ่มยิง ซึ่งโอเคนะ ผมก็เลยเลือกแบบนี้เลยครับ บางจังหวะเนี่ยคือเราเอานิ้วโป้งเอื้อมไปแตะที่ตัว reload อ่ะบางทีมันอาจจะลำบากไปนิดนึงไงก็คือสไลด์ขึ้นที่ปุ่มยิงเนี่ยแหละก็น่าจะดีกว่านะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดกันละกันเนาะเอาล่ะก็สำหรับเกมนี้ไว้เท่านี้กันละกันครับก็อย่างที่บอกครับใครชอบแนวหุ่นยนต์ยิงกันก็ลองเล่นดูได้ครับ